ย้อนมารับชมเรื่องราวของพลายเดี่ยวหลับ ขณะอยู่ที่ผากล้วยไม้ กำลังกินโชว์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และก็เล่นดินโชว์ด้วยครับ ต่างมีความสุขและอิ่มใจเมื่อได้เจอกับเขา พลายเดี่ยวหลับ นี่ครับนักท่องเที่ยวก็ ยืนชมอย่างมีความสุขครับ นี่บริเวณที่เรียกว่าผากล้วยไม้ จุดนี้ ขับรถผ่านลานกลางเต็นท์ลำตะคองมา ระหว่างกลางก็จะเป็นผากล้วยไม้ และตรงไปก็จะเป็นน้ำตกเหวสุวัต พลายเดี่ยวหลับหลังจากเดินไปที่เหวสุวัต ในช่วงเวลาบ่ายได้เดินตรงมายังผากล้วยไม้ และตอนนี้กำลัง ออกหากินครับ บริเวณนี้อยู่ริมลำน้ำ ลำตะคองที่ไหลผ่าน เป็นน้ำที่ลึกพอสมควรนะครับ นี่คือสายน้ำที่ไหลผ่านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไหลไปยังน้ำตกเหวสุวัต กลายเป็นน้ำตกก็เป็นแหล่งน้ำ จากตรงนี้ด้วยเหมือนกันครับ พลายเดี่ยวหลับกำลังยืนกินอยู่ริมน้ำท่ามกลางสายตาของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ วันนี้เป็นวันที่จะต้องโชว์กันเต็มที่ครับ กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ เป็นช้างป่าที่ กินหลับนอนง่าย ทำให้เป็นช้างป่าที่อารมณ์ดีมากๆ พลายเดี่ยวหลับเดินมายังผากล้วยไม้และอยู่บริเวณนี้สักพักหนึ่งครับก็เดินไปที่ ลานกลางเต็นท์ลำตะคอง ตอนนี้เริ่มขยับแล้วครับเหมือนจะลงไปกินน้ำไหมครับ แต่ดู ทางลงค่อนข้างชันครับ มองไปที่น้ำในลำตะคอง จะกล้าลงไหมนะครับ ยังคงยืนมองอยู่ครับลังเลว่า จะลงไปกินน้ำดีหรือไม่ นี่คือแหล่งน้ำ ที่หล่อเลี้ยงผืนป่านะครับ และแล้ว พลายเดี่ยวหลับก็เปลี่ยนใจครับเดินเลาะมาตามริมน้ำ นักท่องเที่ยวอยู่ทางด้านหน้านะครับ ใบไม้และพืชต่างๆอยู่ริมน้ำค่อนข้างที่จะเขียวขจี ทำให้เป็นแหล่งอาหารที่พอได้กินของสัตว์ป่านะครับ ตอนนี้พลายเดี่ยวหลับก็ ยังกินอยู่ริมคลองครับ ใช้งวงเกี่ยวใบไม้ หมุนไปมาครับ ทุกครั้งที่ FC ได้เห็นพลายเดี่ยวหลับ ต่างมีความสุขและรอยยิ้มเสมอนะครับ ตอนนี้พลายเดี่ยวหลับ หลังจาก ขึ้นไปยัง เขาเขียว ก็ยังหายเงียบอยู่นะครับ แต่ก็ยังคาดว่ายังอาศัยอยู่บริเวณเขาเขียวเพราะว่า ในบางครั้งได้ชวนน้องอย่างพายเรนเจอร์ ออกมาหากินในช่วงเวลากลางคืน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เดินโชว์เหมือนเดิมครับ เพราะช้างพายปรากฏตัวค่อนข้างเยอะ พลายเดี่ยวหลับต้องหลบให้ช้างพายได้โชว์ความหล่อแทนพลายเดี่ยวหลับบ้างแหละครับ ยังค่อยๆเดินกินมาตาม ริมคลองนะครับ ป่าบริเวณนี้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ครับ จะมีทั้ง นกเงือกชะนี บางครั้งก็มี ตัวนาค ที่มาเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงนกร้องตลอดเวลา นี่คือบรรยากาศรอบๆครับนักท่องเที่ยวก็ยืนมุงดูอยู่ไม่ไกล พลายเดี่ยวหลับค่อนข้างที่จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับ ได้ชมกันแบบอิ่มหนำสำราญใจกันเลยครับ สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างตื่นเต้นนะครับที่พวกเขาได้มาสัมผัสบรรยากาศของช้างป่า ที่ไม่ได้มีโซ่ตรวน อยู่อย่างอิสระ และได้ใกล้ชิด เสมือนหนึ่ง ได้ชมธรรมชาติอย่างแท้จริง ในขณะที่ พลายเดี่ยวหลับเองก็ ให้ความ รื่นเริงบันเทิงใจเป็นอย่างดีครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิต และการอยู่ร่วมกัน และคุ้นเคยกับมนุษย์เป็นอย่างดี บางครั้งมีการหยอกล้อเล่นอย่างสนุกสนาน นี่ครับเดินตรงมาหานักท่องเที่ยวแล้วครับทำให้นักท่องเที่ยวเริ่มขยับครับ ด้านบนก็ยังมีนักท่องเที่ยวกำลังมุงดูอยู่ครับ เริ่มพ่นดินเล่นแล้วครับ มาดูการโชว์ของพลายเดี่ยวหลับครับ นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญอีกช่วงหนึ่ง นี่ครับใช้ดินทาไปที่ใบหน้า แล้วก็พ่นไปตามลำตัวครับ นักท่องเที่ยวยังยืนอยู่ด้านบนนะครับ ได้ชมเต็มที่เลยครับ ในขณะรอบๆก็ยังยืนมุงดูอยู่ นี่ครับ โชว์เต็มที่จริงๆครับ นี่คือขวัญใจมหาชนอย่างแท้จริง ไม่เขินไม่อายครับ โชว์อย่างมีความสุข นี่คือช้างป่าที่มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ หลังจากโชว์เสร็จก็เดิน ตัดเข้ามาท่ามกลางนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวตอนนี้ก็หลบกันไปคนละทางครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะหลบมาทางที่ปลอดภัยที่สุด หลังจากนั้นพลายเดี่ยวหลับก็ค่อยๆเดินเข้าไปในป่า การโชว์รอบนี้ยังไม่ที่สุดนะครับ ยังมีการโชว์ในรอบบ่าย นี่เป็นเพียงการโชว์ในรอบเช้าเท่านั้น ยังมีทีเด็ดอีกเยอะสำหรับการโชว์ที่บริเวณผากล้วยไม้ครับ ตอนนี้พลายเดี่ยวหลับเดินข้ามถนนมา แล้วค่อยๆเดินเข้าไปในป่า หมดรอบการโชว์สำหรับช่วงเช้า ยังมีรอบบ่ายอีกครับ